สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมอนุชิตนะครับเป็นผู้จัดการฝ่ายขายมังกรทองนะครับวันนี้เราก็พามาชมโครงการตัวอย่างนะครับที่ลูกค้าสั่งแผ่นผนังแล้วก็หลังคาของเราไปนะครับ หน้างานที่เนี่ยอยู่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับแล้วก็ เป็นบริษัทที่จะผลิตตัว spare part ให้กับสายไฟรถยนต์นะฮะ เอส พี Industrial นะครับแก่เจ้าของเนี่ยเขาบอกว่าอยากจะได้บ้านพักคนงานที่ หนึ่งคือต้องเร็วนะฮะนี่คือโจทย์ที่เถ้าแก่ให้กับเรา สองคือต้องคุณภาพดี นะครับและสามต้องประหยัดด้วยนะครับ แล้วเผอิญเถ้าแก่ก็บอกว่าเจอเราในใน Facebook ในเว็บไซต์แล้วก็ใน YouTube นะฮะแล้วก็เห็นว่าน่าสนใจมากก็เลยโทรหาเรานะฮะก็ หลังจากพูดคุยกันแล้วเนี่ยก็โอเคในคุณสมบัติวัสดุนะครับเพราะว่าของเราเนี่ยเป็นของที่ คุณภาพ นะครับแล้วก็ประหยัดด้วยและที่สำคัญคือติดตั้งได้เร็วนะครับเถ้าแก่ก็เลยสั่ง
บ้านขนาด สี่คูณสี่
มาแล้วก็ให้คนงานของเถ้าแก่เนี่ยติดตั้งเองนะครับผมก็ที่นี่เนี่ยเป็นบ้านพักคนงานนะครับทั้งหมดเนี่ยห้าสิบหลังนะฮะเยอะมากนะครับเราพาไปชมภายในนะครับหลังติดตั้งเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยตอนลูกค้าที่โทรมาปรึกษาเรานะครับเขาก็มีปัญหาว่าพื้นที่เขาจำกัดนะฮะเราก็เลยแนะนำลูกค้าว่าให้สั่งไซส์ขนาดสี่คูณสี่แล้วหันหน้าชนกัน นะครับจะได้หนึ่งคือช่วยประหยัดพื้นที่นะครับของการในการก่อสร้างบ้านนะครับสองก็คือ หลังจากหันหน้าชนกันแล้วเรายังแนะนำให้ลูกค้าติดแผ่นใสด้วยครับบริเวณทางเดิน walkway ที่หลังคาชนกันแบบนี้นะฮะ ทำให้ลูกค้าประหยัดไฟในช่วงเวลากลางวันเลยด้วยนะครับก็ลูกค้าก็ happy มากนะครับที่ได้คุยกับเราแล้วก็เราก็แนะนำวิธีการที่ถูกดีแล้วก็ประหยัดนะครับให้กับลูกค้าครับเดี๋ยว อันนี้เป็นซ้ายขวานี่ก็คือห้องสี่คูณสี่เมตรนะครับต่อกันนะครับยาวต่อเนื่องนะครับ ย้ำนะครับว่านี้เป็น size standard มาตรฐานของทางโรงงานนะครับซึ่งมีหลายขนาดให้ลูกค้าเลือกนะครับ ลูกค้าที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูใน Facebook นะครับ ใน YouTube นะครับของเราได้นะครับหรือว่าโทรมาสอบถามโดยตรงกับเราเลยครับเราก็จะมี ไลน์ Official แล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยตอบคำถามที่ลูกค้าอยากทราบนะครับสำหรับในส่วนโครงสร้างนี้นะครับก็ เหล็กพวกนี้นะครับก็ผลิตจากโรงงานนะครับทั้งหมดเลยลูกค้าเนี่ย ไม่ต้องเชื่อมนะครับโดยที่เราจะมีการเจาะรูแล้วก็ใช้สกรูโบลต์นะครับขันน็อตนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับดังนั้นการก่อสร้างเนี่ยจึงรวดเร็วมากครับเพราะว่าไม่มีงานเชื่อมเลยทุกชิ้นเนี่ยผลิตจากโรงงานพอขนขึ้นรถมานะครับแล้วติดตั้งโดยใช้แค่ ประแจขันเท่านั้นเองนะครับทำให้การติดตั้งงานมันก็ยิ่งเร็วขึ้นอีกนะครับเห็นไหมครับว่าคุยกับเราเนี่ยก็คือจบครบทุกอย่างจริงมีทั้งโครงสร้างเหล็กนะครับมีทั้งหน้าต่างนะครับมีทั้งประตูนะครับสวัสดีครับช่างวุฒิครับวันนี้ก็มาเจอนายช่างใหญ่แล้วนะครับก็ขออนุญาตสัมภาษณ์นายช่างนิดนึงนะครับ
ครับได้
เป็นยังไงบ้างครับเออหลังจากที่สั่งบ้านน็อคดาวน์สำเร็จรูปมังกรทองมาแล้วติดตั้งง่ายไหมครับช่าง
ติดตั้งง่ายครับสะดวก
ครับ แล้วก็ ครับผม
แข็งแรงเย็น
โอ้โห เยี่ยมเลยครับช่าง นี่ตรงตามคุณสมบัติของเราเลยนะฮะ
ส่งงาน ส่งงานทันลูกค้า
ครับ อืม
ครับ
ครับก็ทาง
ใช้เวลาน้อย
ครับ โหหลังหนึ่งนี่ช่างก็ใช้เวลาแค่ไม่ถึงวันนะครับแป๊บเดียวก็เสร็จนะฮะครับผม
ครับครับผม
ก็ทางเราก็ยินดีนะฮะแล้วก็ขอบคุณช่างมากเลย
ครับ ถ้าประกอบจริงๆก็ประมาณ ห้าสิบห้องประมาณสิบห้าวันครับ
สิบห้าวันโหเร็วมากนะครับตกเพิ่มวันหนึ่งนี่ก็ สองหลังกว่า
ครับ
นะสองหลังครึ่งครับผม
ช่างประมาณห้าคน
ใช้ช่างห้าคนเองครับแล้วก็สำคัญคือของเรานี่ไม่มีงานเชื่อมนะช่าง
ครับผม
ขันน็อตอย่างเดียว
อันน็อต
นะฮะ
บ้านประกอบครับไม่ใช่ไม่ใช่บ้านยก
ครับแล้วก็ ไม่ใช่บ้านยกนะฮะบ้านประกอบและที่สำคัญคือถ้าเกิดว่าจะรื้อถอนนะช่าง
ครับ
ก็แค่ขันน็อตออกแล้วไปประกอบที่ใหม่
ใช่ ครับ
ครับไม่ไม่
โยกย้ายโยกย้ายสะดวก
ฮะไม่ไม่ไม่เสียไม่เสียของนะฮะอันนี้ก็เป็นข้อดีของมังกรทองของเรานะครับ
ครับผม ครับ
ถ้าเกิดหลังจากโครงการห้าสิบห้องชุดนี้เสร็จแล้วเนี่ยครับช่างมีโครงการใหม่ที่จะทำต่อไปไหมครับ
อ๋อหลังจากเสร็จตอนนี้ตอนนี้ก็มีเอ่อตรงนี้ก็จะก่อสร้างขึ้นไปอีกประมาณร้อยยี่สิบจากนี้ไปก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบห้องอะครับ
โหสร้างเพิ่มอีกสองร้อยห้าสิบห้องเลยนะครับช่าง
ใช่ครับเบื้องต้นนี้ก็ตอนนี้ก็จะปรับไล่เทไล่ไปชุดชุดนี้ก็ ชุดละชุดละยี่สิบห้องยี่สิบห้องนี้ร้อยยี่สิบห้อง
โอ้โห
ก่อน แล้วก็ค่อยทางนู้นไปทางนู้นปรับไล่ไปเรื่อยๆครับเพราะว่าทางนู้นก็ทางผลิตคิดว่า
ครับ
ทำเองก็คงจะไม่ทันเหมือนกับใช้สินค้าของมังกรทองเราครับ
โหครับขอบคุณช่างมากเลยนะครับที่
ครับผม
ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับแล้วก็เดี๋ยวเรารอโครงการนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะเตรียม support ช่างต่อไปครับผม
ครับ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับช่าง
ครับครับ